สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนลนะคะ เช้านี้ตื่นมาลุงเสือก็ย้ายของเลยนะคะ ย้ายของเพราะว่าต้องเอาแมคโครนะคะ มาจกดินตรงนี้นะคะ แล้วก็กั้นไม่ให้ดินไหลไปทางฝั่งของพี่สาวนะคะ อันนี้ก็ นะ ย้ายตอนะคะ บ้านเรามีแต่ตอหนักๆนะ มีไว้เพื่อย้ายนะคะตอนี่ เนาะ ดูดิลุงเสือทำอะไรนะคะ จะต้อง เอาแมคโครนะคะ จกเอาดินฝั่งโน้นนะคะ เพราะว่า เหมือนกับ ลุงเสือทำไว้เนาะ ใช้เสาปูนนะคะ มันหักนะคะ มันหักแล้วก็ มันก็เลยทลายลงไปอีกนะคะ ตอนนี้มันก็ต้องจกขึ้นมาใหม่เนาะ ไม่ให้ดินมันถล่มลงนะคะ ตรงนี้ อันนี้ใครแล้วทำไว้ไม่อยู่นะคะ มันเอ็นไปเลย เอาเชือกมายึดแล้วก็ไม่อยู่นะคะ จะต้องเอามาปักตรงนี้ใหม่ แกก็ต้องใช้เสานะคะ เห็นแป๊บไหมคะ เสาแป๊บนะคะ ตัดครึ่งนะคะ แล้วก็จะให้ แบบนี้เลยเนาะ แบบนี้นะ แล้วก็ให้แมคโครกดลงไปนะคะ แต่ต้องโกยดินขึ้นมาก่อนนะคะ ลุงเสือบอกต้องโกยดินขึ้นมาก่อน นะ ตรงนี้ปักอะไรไว้เนี่ย โอ้ตรงนี้เป็นท่อน้ำบาดาลนะคะ ก็เลยเอาเสามาครอบไว้ก่อนนะคะ กลัวแมคโคร ไปจุกเสาพัง เราเคยเจาะน้ำบาดาลไว้ตรงนี้เนาะนะคะ เคยเจาะน้ำบาดาลไว้ตรงนี้ อันนี้ก็โอ้ยนะคะ ไข่มดนะคะ ไข่มด กินได้ไหมนี่ <laughs> ไข่มดแดง อันนี้เดี๋ยวลุงเสือจะต้อง เล็งใหม่นะคะ นี่ก็ จะต้องเอาของออกอีกแล้วนะคะ เพราะจะต้องขนเหล็กตรงนี้ออกนะคะ จะต้องขนเหล็กตรงนี้ออก เดี๋ยว ให้ลุงเสือไป นี่นะคะ เหล็กตรงนี้เราต้องเอาไปกดนะคะ เสือก็เก็บของออกเพื่อจะได้ขนย้ายเหล็กนี้ออกนะคะ ของเยอะมากนะคะ ที่นี่ของเยอะมากนะคะ ที่คนไม่มีอยู่มีแต่ที่ไว้ของ <laughs> นี่ มะละกอต้นนี้ก็ออกนะคะเห็นลุงเสือบอกเสียดายนะคะเป็นลูกสวยเลย แต่ว่าไม่ค่อยได้กินนะคะปลูกมะละกอปลูกจังเลยนะแต่เราไม่ได้กินมะละกอเลย แต่ป้าดาจะต้องให้ลุงเสือไปหา เสาแป๊บนึงนะคะ คลิปนี้ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวดาแชลแนลให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ